เหมาะเหมาะเหมาะ
ค่ะเหมาะมากค่ะ
แต่อย่าใส่เลย
เป็นสีนะ
ฮะ
สีแบรนด์
สีแบรนด์
รบกวนถอดออกเลยนะคะยืมค่ะ
พี่หวาวที่พื้นมาส่งก็ได้
เป็นแอมเนาะโอเค
พี่เบลเดินหน้าหนึ่งพี่ก้าวโอเค
เดินหน้าหน่อยค่ะ
พร้อม
5 4 3 2เอาวันนี้เป็นไงบ้างคะในฐานะ brand am ค่ะ
กับการเป็น ambassador
ค่ะก็
คนแรกเนาะ
ใช่ค่ะคนแรกของบาจาค่ะยินดีมากๆเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะสำหรับแบรนด์บาจาก็เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าคือผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กๆทุกคนต้องใส่ใช่ไหมคะใช่แต่ว่าคือทุกคนอาจจะไม่ทราบว่าตอนนี้คือบาจาคือเขาปรับลุคแล้วใส่ได้ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะอย่างรองเท้าที่ใส่วันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงก็เป็นของบาจาเช่นกันแล้วก็ใส่ได้ทุกสไตล์เลยค่ะ
อ่า ใช่
ส้นสูง
เออ
Style with comfort ใช่รองเท้าสปอร์ตก็มีจะเป็นแบบรองเท้าสวมหรืออะไรต่างๆมีหมดค่ะ
รองเท้าสปอร์ตก็มี
เออ
มีแบบสีสีอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นคือแบบได้เลย
เต็ม
คือหลายคนยังคิดว่าบาจาต้องเป็นรองเท้านักเรียนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
นักเรียน
ไม่ค่ะไม่ใช่รองเท้านักเรียนแล้วก็ไม่ใช่รองเท้าสำหรับผู้ใหญ่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าได้ทุกเพศทุกวัย
อ่า เดี๋ยวว่าเป็นแฟชั่นเลยตอนนี้แฟชั่นเลย
อืม
ใช่เป็นแฟชั่นเลยก็อย่างแบบที่ใส่มาวันเนี้ยค่ะก็คือใส่ออกงานได้เลยค่ะ
อืม
ฝากหน่อย
อ่ะฝากนะใครสนใจ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแบรนด์บาจาค่ะก็ทั่วประเทศอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ได้ทุกลุคเลยค่ะยังไงก็ฝากแบรนด์บาจาด้วยนะคะ
อ่าอ่ะจบรองเท้าเป็นกระเป๋านะคะอ่ะที่เป็น
ค่ะ
กระเป๋าที่แม่ให้
ไงบ้างคะ อ่ะกรี๊ดหนักเลย
อ๋อ
เออ
ค่ะก็ได้ของขวัญวันแม่
ของขวัญวันแม่ที่แม่ซื้อให้
ที่แม่ซื้อให้ใช่ค่ะ
เออ
คือมันเป็นรุ่นที่เราอยากได้อยู่แล้วหรือยังไงคะแม่ไปดู
คือเบลอะไม่ได้เอ่ยปากอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะแต่ว่าคือเหมือนคุณแม่เขาไปดูมาว่าเอออยากให้ของขวัญเรื่องในบุพเพได้ออกได้ฉายเขาก็เลยอยากให้แบบรางวัลแห่งความเหนื่อยอะไร
อ่า
โอ้
อย่างนี้เบลอะไม่ได้เอ่ยปากอะไรเลยค่ะก็งงๆตรงที่เออได้ของขวัญวันแม่ด้วย
เออ
โอ้
คืออะไร
เออเป็นยังไงบ้างตอนแกะออกมากรี๊ด
ก็กรี๊ดค่ะเพราะว่าเออมันก็เซอร์ไพรส์อ่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเออเราจะได้ของด้วยเราก็มีของให้แม่แต่ว่าของเราคือดูเบาไปเลยค่ะ
เออเรียกว่าวันแม่แม่ซื้อให้
ใช่
แสดงของแม่นี่
ค่ะ
ไปหนักกว่า
ของแม่ปังกว่ามาก
เออ
<laughs> ของแม่แบบปังกว่าเป็นเท่าเลย
โอ้
แอบถามแม่ไหมคะว่ารู้ได้ยังไงว่าแบบ
ค่ะ
อยากได้กำลังชอบ
กำลังชอบ
คือแม่อะเขาคิดเอาเองว่าเออรุ่นนี้น่าจะดูแบบลุยๆใช้ได้แบบเออหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นนี้
เป็นไงคะปกติจะแบบเบลจะเปย์แม่โดนแม่เปย์กลับ
เรียกว่า
ใช่เออก็แบบเออไม่คิดว่าแม่จะซื้อของด้วย
แล้วใบนี้เอาเก็บหรือว่าใช้คะ
ใช้ค่ะใช้แน่น้อนค่ะ
โอ
แม่บอกไหมว่าต้องแอบไปซื้อยังไงต้องแบบโอ้เก็บความลับขนาดไหน
คือฝากเพื่อนเบลฝากเพื่อนหาให้แล้วก็คือที่จริงเราได้ก่อนวันนั้นคือแบบไม่เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็จะไปให้ในโรงหนังก็ดูแบบเออจะไม่เหมาะก็เลยเลือกมาให้วันแม่
โอ้อ๋อ โอ้ เออ เออ เออ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นแม่
โอ
เบล้ก็ให้กระเป๋า
อ่า
แต่ที่จริงของขวัญชิ้นหลักก็คือเป็นบ้านค่ะที่ซื้อให้คุณแม่แล้วแบบใกล้ได้ย้ายเข้าอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วคือเหมือนของลงเลยอ่ะ
เออช่วงนี้ดูผอมลง
จริงปะ
ทุกคนทักอาจจะเป็นเพราะว่าเป็น ได้ทำงานที่ต้องใช้หุ่นเยอะก็เลยอาจจะแบบควบคุมนิดนึง
ลดลงไปเยอะไหมคะ
คือตั้งใจลดเลยใช่ไหม
คือมันจะได้แบบใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่มีงานที่แบบต้องใช้หุ่น
ลดลงไปเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะถ้าเป็นตัวเลขนะแบบโลสองโลไม่เกิน
เออ
แต่แค่มันคือมันจะกระชับเล็ก
ใช่ ใช่ใช่เป็นแบบ
จริงๆพอคนทักว่าผอมลงรู้สึกไงผอมมากเลยผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
เฟิร์มขึ้นมากกว่า ผอมไปด้วยเหรอไม่นะก็ยังแบบมีแก้มอยู่เลย ค่ะ
รู้สึกไงพอคนทักคำนี้ว่าแบบดูผอมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ความจริงแล้วมันก็เป็นแบบอะไรที่ถ้าเรามั่นใจอะแบบว่ามันโอเคแหละ
จริงๆมันจะมีโปรเจกต์อะไรที่จะต้องโชว์เพื่อโชว์องค์เอวหรือเปล่าเราถึงตั้งใจลด
โจ เออ
คือมันมีหลายๆงานที่มันแบบติดต่อกันมาอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ต้องใส่ชุดออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แบบเพื่อความมั่นใจเราจะได้แบบได้ทุกมุมไม่ต้องอะไร
มีเป้าไหมต้องแบบว่าต้องถึงตรงนี้นะ
ไม่ทุกคนบอกว่าห้ามลงไปกว่านี้แล้วใช่
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะลูก
ค่ะ อะไรนะคะ
ตอนนี้เอวเท่าไหร่คะ
ได้มาเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่กล้าวัดหรือว่าวัดแล้วยังไม่บอก
บอกว่ามันไม่ค่อยได้ต่างจากของเดิมเท่าไหร่อะ
อ่า
ปกติเท่าไหร่ปกติ
ปกติ24
โอ้
ก็ไม่ได้ลงไปเลยกางเกง
ก็
ไม่ได้
อะไรก็ยังไม่ได้หลวมขนาดนั้น
เออ
อย่างหลายๆคนก็แบบเป็นห่วงว่าแบบว่าอยากให้ผอมไปกว่านี้เลยใช่ไหมเบล
เรียกว่ามัน คนเป็นห่วงเยอะไหมเรื่องผอม
อืม ส่วนมากจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยแหละที่แบบเขาจะบอกว่าเอออย่าแบบไปกว่านี้นะซึ่งเบลบอกว่า ไม่มีทาง สักอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้
เออ
เพราะว่างานแบบโปรเจกต์นั้นได้จบไปแล้ว
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เรียกว่า confirm ว่าผอมแต่สุขภาพดี
โอ้ยสุขภาพดีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบสารอาหารต้องครบถ้วนทานโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มีเทคนิคไหมคะต้องแบบว่าเอาหุ่นนี้แบบ shape ให้เป๊ะไว้
ยังไง
กี่นาที
โอ้ส่วนมากก็เป็นออกกำลังกายเนี่ยแหละแล้วก็ถ้าไหวก็ตื่นมาแบบเดินเดิน cardio burn ด้วยค่ะ
มันมั่นใจมากขึ้นในการใส่ชุดที่จะโชว์นู่นโชว์นี่
นี่
นี่ หล่า
เออ
แทนคำตอบ
ได้คำตอบ
ก็นิดนึงค่ะ
เออ
อ่ะอย่างล่าสุดพาคุณแม่ไปพักผ่อน
เออ
พาไปทำงานพาไปพักผ่อน
ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะก็ไปพักผ่อนด้วยไปทำบุญด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นที่ทำบุญ
ทำบุญใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเออละครคิวได้แบบ2 วันติดพอดีก็เลยชวนกันไปแบบไกลหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันอาจจะไม่มีโอกาสได้ไป
ทำไมถึงต้องไปไกล สังขะเลยลูก
คือแม่อยากไปแม่บอกให้แม่เลือกแบบมีสอง choice อะไรอย่างเงี้ยแม่เลือกไป
เออ
choice ไกล
อ๋อ
ค่ะ
ตอนแรกอีกช้อยนึงไปไหนคะ
เออ
ก็แบบไม่ไกลเท่าไหร่
ไกล
แถวๆอยุธยาอะไร
เออ
แม่อยาก
มันเรียกว่าการไปมูไหม
ไม่โมนะก็แค่แบบ
เออเออ
เออ
ได้ไปวัดที่ไม่เคยไปมาก่อน
เออแต่ช่วงทำไมช่วงหลังมาเดินสาย
เหมือน
เข้าวัดตลอด
เราเดินสายเข้าวัดบ่อยมาก
ชอบด้วยละมั้ง แบบไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนถ่ายรูปก็ถ่ายบ่อยแล้วทำงานอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยที่สวยงามก็ได้ไปบ่อยแล้วก็แบบเออไปวัดละกันมันก็ได้ทำบุญด้วยสงบด้วย
เพราะอย่างเวลาคนมาทำบุญก็ทำบุญแบบว่าทำบุญปกติแต่เรานี่ไปถึงต้องไปยอดเจดีย์นู่นนี่
เออ
โอ้
นั่นยอดพระธาตุอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่
โอ้
ใช่
ไม่ขนาด
ตอบเบล
ใช่ค่ะมันเรื่องจริงค่ะ
เออ
เอาเป็นว่ามีโอกาสละกันอันนั้นคือถือว่าแบบมีโอกาสเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ตรงนี้เบลมองยังไงว่ามันเป็นบุญสัมพันธ์หรือว่าเออมันเกิดมาเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ไม่นะมันก็แล้วแต่โอกาสเลยอะความจริงแบบ
อืม
อืม
บางที่เราก็ร่วมทำกฐินแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยมันหลากหลายมากเลยค่ะมันไม่เกี่ยวว่าแบบจะต้องแบบเป็นที่ไหนอะไรยังไงล่าสุดก็ทำเขาเรียกว่ากฐินโจรคือ
อืมจริง
อืม
อ่า
ทำไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปตกอยู่ที่ไหนวัดไหน
อ๋อ
เอออย่างจริงๆกับฉายาเบลล่าสายมูอะตอนนี้เป็นไงครับรู้สึกไงบ้าง
ใส่บุญได้ไหม <laughs> ไม่ได้บุญไม่ได้มูอะไรเลยอ่ะ
ได้พาถั่วแล้วได้พาถั่วแล้ว
ส่วนใหญ่เราขอไหมเบลเวลาเราทำแต่ละครั้งอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่ อันนี้คิดเอาเองนะคือแบบไม่อยากรู้สึกโลภ
อืม
ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ขอเท่าไหร่
อาศัยทำซะมากกว่า
คือเอาจริงเคยขอไม่ได้
อ๋อ
แบบขอเป็นตัวเลขทุกคนบอกได้หมดได้หมดอะไรอันนี้หลายปีแล้วด้วยนะแล้วลองมาหลายรอบแล้วด้วยมันไม่ได้
เราขอยากหรือเปล่า
แต่ขนาดแต่
ก็เลยไม่ขอ
ขอมา
เบลขอยาก
ขอมา
ส่วนมากเราจะ
ไปหรือเปล่า
เออ
เออ
อ่ะพี่ถาม ว่าพี่สึกอะขออะไรอ่ะ
เออส่วนใหญ่
อะไรนะ
ส่วนมากขออะไรอ่ะ
ขออะไร
เออ
ส่วนใหญ่หรอก็ เฮ้ยมันเป็นแบบ
มันยากไหมอ่ะ
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่มันดูแบบว่าลึกซึ้งอะ
ลึกซึ้ง
ไม่เพราะคนมองว่าเบลล่าก็คือมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ขอให้ดวงตาเห็นธรรมขอให้ได้อยู่ในพระพุทธศาสนาแบบ
ไม่มีใครแล้ว
โอ้
ภพทุกชาติอะไรอย่างเงี้ย
เออสาธุ
ค่ะ
หรือว่าเพราะเราทำบุญอย่างนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันประสบความสำเร็จได้แบบว่าอย่างที่เห็นทุกวันนี้
คือก็ไม่อยากมองว่าทำอะไรเพื่อได้อะไรแหละเอาเป็นว่าเราอะเอาตัวเราแกนเราของเราให้มันเต็มที่แบบหมายถึงแบบเรื่องงานก็เต็มที่หรือว่าจะทำบุญเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำเพื่อหวังอะไรแต่ว่าเราทำเพื่อละเพื่อสละ
อืม เรียกว่าทำเพื่อไปเสริม
จริงๆมีอะไรอยากทำ
ทำเพื่อเสริม
อ่ะอีกแล้วก็บอกอีกแล้วนะ <laughs> ไม่รู้อั
วงกลับเข้ามา
นนี้ไม่แน่ใจแบบไม่รู้จริงๆแต่
เออเออ
เออ
อย่างผู้ใหญ่สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าแบบได้มาต้องทำบุญต้องอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
ก็คือมีความเชื่อตรงนั้นด้วย
ก็มี ก็ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
จริงๆพอทำอย่างนี้มากๆเราอยากทำอะไรไหมคนอยากสร้างวัดอยากอะไรเราถึงขนาดนั้นเลยมั้ย
สร้างวัดใหญ่โตอย่างเงี้ย
ไม่กล้า
ไม่กล้า
อ๋อต้องทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็คงแบบเป็นแค่เป็นประธานเป็นอันนั้นก็เรียกว่าใหญ่แล้วนะใช่ใช่
อืม ก็ส่วนไป
ปีนี้ก็เป็นแบบประธานกฐินนะคะเดี๋ยว
ไม่งั้นพี่ขอถามจริงๆเลยเบลเวลาเบลทำเบลขอยังไงอ่ะ
อ้าว
เวลาเราขอ
ขอยังไงเหรอคะก็ไม่ได้มีสูตรอะไรเลยอ่ะแค่แบบรู้สึกว่าไปด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบไม่ได้หวัง มากราบมาสักการะ
มันไม่ได้หวัง
ด้วยความเลื่อมใส
อืม อ่ะขอถามเรื่องหัวใจบ้างค่ะมันเป็นไงมันมีคืบหน้าไหมครับเรื่องหัวใจ
ไม่มีเลย
เฉาเลยเหรอ
ไม่เฉานะแต่แบบมันก็ไม่ได้มีเวลา ด้วยอ่ะ
มีไลน์มีเด้งมาบ้างไหมคะ
เออ
อะไรเด็ก
ไลน์หนุ่มๆอะไรเงี้ย
เออ
เอาจริงตอนเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเรื่องรองไปแล้วอ่ะ
เออ
เออเพราะว่าทุกอย่างมันโอเคแล้ว
มันจะปล่อยวางเลยเหรอลูก
มันโปร่งโปร่งวะเบล
<laughs> มันก็ไม่แน่เนาะแบบว่า
มันโปร่งโปร่งไหม
เออถ้าจะใช้คำว่าปลงมันก็ได้นะแต่เอาเป็นว่าแบบ ไม่ได้ไปโฟกัสละกันแบบเมื่อไหร่เมื่อนั้นคือแบบปล่อย
อืม
คือไม่ได้รอคอยว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมี
ว่าใครจะมา
มา
ใช่ใช่
เรียกว่าชินกับความโสดไหม
ชินนะแล้วก็รู้สึกโอเคด้วย
ไม่มีแฟนก็อยู่ได้
เออ
ใช่เราต้องอยู่ได้สิ
พอได้กลับมาใช้ชีวิตแบบด้วยตัวคนเดียว
ได้พัดหัวนะ
เป็นยังไงแบบ
แฮปปี้นะได้พัดหัว
สบายใจไหมหรือมันต้องแบบ
ก็
แฮปปี้นะได้พัดหัว
สบายใช่ใช่มันแบบ
มันคล่องตัวเนาะ
มันทำอะไรก็ได้จะนอนกี่โมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ค่ะ
เออ
มันไม่ต้องแบบไลน์บอกใครแล้วเนาะ
นี่บอกเบลหรือบอก
ค่ะ
บอกตัวเอง
เดี๋ยวว่า
มีแบบว่าเพื่อนหรือแบบใครแนะนำคนนี้สิ
เออมีคนแนะนำไหมคะแนะนำหนุ่มๆให้อะไรเงี้ย
ก็มีนะ มีแบบมีเพื่อนๆแบบแยบๆมาบ้างแบบเอาไง
เออ
แบบ ถามมาอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
เออ
บอกเพื่อน
เบรกไว้ก่อนเหรอ
ขนาดเรานะ
เออ
ยังไม่ได้เจอกันเลย
เออ
<laughs> แล้วภาษา
แล้ว
เออ
อะไรกับใครอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ ก็คงแบบ
ต้อง
รอก่อนเลย
รอไปก่อน
คือเพื่อนเพื่อนแนะก็คือยังไม่แต่รอเจอเองดีกว่า
อืมเพื่อนก็แบบไม่เร่งรัดเราเพราะว่าเห็นเราดูโอเคด้วยมีความสุขด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เราแบบ ไปเครียดหรือไปกังวลเรื่องอื่น
เครียด
เออ
แล้วอยู่ก็สบาย
เรียนไปก่อน
สบายค่ะ
โฟกัสงานไปก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะไม่ใช่
แม่ ถามไม่ได้เลยว่าแบบยังไงยังไง
เบลล่าเบลล่าหลัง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 